เก็บอันนี้มันน่ารัก
สวัสดีครับผม
เจ็บตูดเดียวไม่ใช่
เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผม
มาอีกแล้ว
มาแล้วโค้งสุดท้ายของอาจารย์สิงห์ส่งมาให้ด่วนๆเน้นย้ำให้แล้วพี่น้องงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด ก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะแอดก็บ่ได้ไปเพิ่นก็ส่งมาให้ ของอาจารย์สิงห์เพิ่นเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายบนล่าง
มันจะมีลายหมาป่าอย่างนี้นะ
สิบเจ็ด แอดบ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เว้าหลายบ่ได้บรรยายหลาย
ทำ มีผู้ของเล่นด้วยด้วยนะจะมาทำไมไม่เดี๋ยวขอหาผู้ของเล่นก่อน นี่ไง ดูนะ
หกเจ็ด ก็สิบ่เว้าหลาย เขียนใส่นี่
คนละถังโอเคไหมพี่พลอยกด
อาจารย์สิงห์เขียนใส่นี่นะ
ดูนะพี่พลอยดูนะมันจะอย่างนี้ เหมือนที่พวกเราเล่นเลย มันยืดได้อย่างนี้ได้ด้วยนะ นี่ไง
อาจารย์สิงห์ เขียนใส่ข้างบน ซื้อเสียงเรียงน้ำ เพราะว่าเลขสามตัวมันหลายคู่เนาะพี่น้อง
เอ้ามันมันมาของ
บนเด้อพี่น้องบน บน วิ่ง บนนี่วิ่ง เก้า บนนี่วิ่งเก้ากับศูนย์
วางเลยนี่ไง อุ้ยมันมีฉลามด้วย
เน้นที่เก้าพี่น้องเน้นที่เก้า
อุ้ยเอ้ยเราขอเราขอทาเล็บให้เขาก่อน ทาเล็บสีอะไรดีนะสีแดงก็ได้ สีแดง สีแดง
เน้นที่เน้นเก้านะพี่น้องเน้นเก้า คือตรงเลขดังคักแต่เนาะ ส่วนจับคู่บน จับคู่บนนี่อันนี้ชุดเต็ม เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดโอ้พี่น้อง
ให้เราก่อนเดี๋ยว
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าเจ็ด โอ้ตรงเลขตรงเลขดังมัดกุโตเนาะพี่น้องเนาะ
แบตเบิร์ดเหรอ ทำไมถึงไม่เอาไปขาหลังอะ
เลขสามตัว
อันไหนเป็นของนาย
เลขสามตัวก็สิมี ห้า เก้า
อันนี้บอกอันนี้ของอาเตอร์บอก
สาม
อันไหน
ห้า เก้า
ฮะ
สอง
อันไหน ไล่นี่เจล ไล่
ห้า
แม่หนูนี่อันนี้
เก้า
อันนี้ไล่อาเตอร์
สี่
แต่ไล่ไล่ของพี่เพชรนี่ ไล่หรือจะเป็นไหน
ห้า
ฉันก็รู้อยู่
เก้า
โอ้
เจ็ด
ยจะเอาทำไมนี่คือของพี่เพชร พี่ของพี่เพชรไม่เป็น
ห้า
นะ
ห้าศูนย์เจ็ด
นะ นะ
เดี๋ยวหลักร้อยเขียนใส่ข้างล่างนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหลักร้อย
อันนี้ของพี่เพชรจะไม่เบ็ดหมดหรอ
อือ โอ้อ่าง หลักร้อยได้อพี่น้องหลักร้อยนี่ ห้า หลักร้อยหากับเจ็ดได้อพี่น้องได้อหลักร้อย หลักร้อยคือหากับเจ็ด
หัวสลามที่ที่พวกเรา
ส่วนตัวเน้นตัวเด่น
เลยใช่ไหม
เน้นให้เลขสามตัวเน้นอยู่ที่ ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่พี่น้องอันนี้ตัวเน้นด้วย มันหลายตัวต้องวงกลมบ่พี่น้อง จังกี่นั่น วงกลมเบา วงกลมเบา ตัวเน้นวงกลม ส่วน สองตัวเน้น
ถ้าไม่กิฟมาไม่กิฟจะด่าเธอนะ
สองตัวเน้นนี่ก็คือ เก้าสาม เก้าสี่
มาของของเออของเออของเออ
ตัวเก้าเจ็ดนี่เป็นตัวร่องนะพี่น้อง
เอียชิง
เก้าเจ็ดนี่เป็นตัวร่อง
กิฟ
ขีดเคียงไม้ถูกไว้ เป็นตัวร่อง ส่วนสองตัวเน้น
อืม
เก้าสาม ถ้าสีพี่น้องที่ไล่ตาตัวเด่นตัวเน้น เก้าสามเก้าสี่คือตัวเน้น อืม ตัวเน้น อันนี้คือหลักร้อยเด้อพี่น้องนี่หลักร้อยนี่ หลักร้อยห้ากับเจ็ดหลักร้อย หลักร้อยห้ากับเจ็ด หลักร้อยห้ากับเจ็ด ที่เขียนใส่อันกระดาษแผ่นเดียว กระดาษแผ่นเดียว บ่คืออาจารย์อาจารย์เพิ่นเขียนใส่สองใบ ครบล่าง ครบล่าง หมดสุดบ่เนาะ โอ้คือหลายแท้ โอ้ย่านบ่พออยู่พี่น้อง ใบนี่หลาย
อัตเตอร์
ครบล่าง หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้าอันนี้ครบล่างเลย อันนี้คือครบล่าง อืม อย่างน้อยปะเนี่ย มาครบล่าง ครบล่างบัดนี้ สิบล่างที่บัดนี้ สิบล่าง สิบล่าง หนึ่ง สาม ห้า เก้า อันนี้สิบล่างพี่น้องหลักสิบล่าง โอ้คือหลาย
อัตเตอร์
อันนี้หลักสิบล่าง มุนอุยปุย บัดนี้หน่วยล่างนี่บัดพี่น้อง เขียนหน่อยลงพี่น้องมัน เต็มแล้ว หน่วยล่าง สอง สาม เก้าอันนี้คือหน่วยล่างได้พี่น้องเด้อ เต็มหน้าจอ อันนี้คือหน่วยล่าง บาดนี้จับคู่ล่างนะพี่น้องเอาใบเดียวนี่แหละ เม็ดเดียว หมดบ่เนาะ ล่างนี่ก็คือ เม็ดเดียว
เตอร์จะมอง เตอร์มีหนังดูเตอร์มาก
เขียนตัวหน่อยเนาะพี่น้องมันจะบ่หมด เอา เม็ดเดียว ล่างนี่คือเก้าสองฮะ เอาสีแดง อันนี้คือล่างเด้อพี่น้องเด้อ เก้าสอง แล้วก็เก้าเก้า เก้าเก้านี่คือตัวกันตัวรองเด้อพี่น้อง สุดหน้ากระดาษ เพราะว่ามันหลาย เม็ดเดียวนี่ก็คือนี่แหละพี่น้องนี่ เก้าสองนี่ เม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะพี่น้องเก้าสองเม็ดเดียว พี่น้องมัก มักชุดเต็มกระจับเอา มักหลักสิบหลักหน่วยกระจับเอาพี่น้องเพิ่นเน้นตัวเดียวคู่เดียวคือเก้าสอง อันนี้คือล่างนะพี่น้องเก้าสองนี่เก้าสองกับเก้าเก้านี่เพิ่น ฟันธงให้เม็ดเดียว เดี๋ยวแอดขีดทวนนะพี่น้องเด้อ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดอาจารย์สิงห์บนวิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า ส่วนจับคู่อันนี้ชุดเต็มเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าเจ็ดเน้นเก้าสาม เก้าสี่เก้าเจ็ดตกตัวร่อง ส่วนเลขสามตัวบนห้าเก้าสามห้าเก้าสองห้าเก้าสี่ห้าเก้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ส่วนตัวเด่นตัวเน้นก็คือห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่ตัวเน้นได้พี่น้องนี่ตัวเน้น
ไม่
หลักร้อย
อยากกิน
หลักร้อยคือหากับเจ็ดพี่น้องหลักร้อยหากับเจ็ดหลักร้อยห้ากับเจ็ด เอา เดี๋ยวพี่น้องที่งงที่ไล่ตามันหลาย
เดี๋ยวเพิ่ง
มันหลายตัวถ้าตัวเน้นถ้าเฉพาะตัวเน้นได้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องห้องก็ขี่ไล่หูไล่ตาว่าเลขมันหลาย ตัว สีแหล่ๆสีงามๆมันคือตัวเน้น ส่วนมาครบล่างพี่น้องมาครบล่าง หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้ามาครบล่าง หลักสิบล่างหลักสิบล่าง หนึ่ง สาม ห้า เก้า หน่วยล่าง สอง
เตอร์เตอร์เอาภาพ
สามเก้า แต่อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้เม็ดเดียวคือเก้าสองพี่น้องเก้าสอง ตกเก้าเก้านี่กันไว้ล่องไว้เนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งไปหาจับสลากกินแบ่งกัน เอากราบ เอากราบนะเอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์สิงห์หลายๆครับผมที่ส่งแนวทางมาให้โค้งสุดท้าย ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุผู้สุขคน อันนี้คือแนวทางของอาจารย์สิงห์เด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะผ่านได้ เอาคลิปสุดท้ายนี้ขอให้มันๆสุผู้สุขคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม